ก็ได้
ถือว่าเป็นมงคลกับข้าในการเถลิงถวัลยราชผลัดแผ่นดินแทนสมเด็จพ่อมีเจ้าเป็นนายทัพที่ทะแกล้วกล้า ทั้งตองยารวมไปถึงตัวเจ้าด้วย
ผมฉันขออภัยไม่ได้สู้เลย เพราะว่า มันไปกันเยอะเลยเลยไม่รู้จะไปโชว์กับใครก็เลย แอบเอากำลังใจช่วยอยู่
กำลังใจเจ้าก็ถือว่าดีงามฉันได้ลั่นวาจาเอาไว้แล้วเมื่อข้างต้นเมื่อก่อนจะออกศึก ถ้าการศึกครั้งนี้ชนะกลับมา นายทหารไม่ว่ายศขั้นชั้นใด ข้าจะมอบให้ขอให้ขอมาสิ่งหนึ่ง
สิ่งนี้
เหรอ
สิ่งเดียวที่ผมฉันพึงปรารถนา ผมฉันต้องการขอ แต่งงานกับแพรสยาพระเจ้าค่ะ
ไม่ให้เว้ย
กษัตริย์ตัดแล้วยังไม่คืนคำ หากแม้นมีชัยกลับสู่เขตพระราชฐาน พระองค์ ใครขอสิ่งใดจะมอบให้ ผมฉันขออย่างเดียวเงินทองผมฉันไม่ต้องการพระเจ้าค่ะ
เจ้าขอสตรีนางอื่นข้าจะไม่ปฏิเสธ แต่ถ้าเป็นอภัยสยา ข้ารักนางข้าให้ไม่ได้
อะไรกันพระเจ้าค่ะ
ข้าแต่องค์หงส่วน และทุกคนในที่นี้ฟังด้วย ใครก็ไม่มีสิทธิ์ ในตัวแพรสยา แม้แต่กระหม่อมเองก็ไม่มีสิทธิ์ ทั้งทั้งที่กระหม่อมเป็นพ่อ เพราะอแพรสยา มีคู่มั่นแล้วพระเจ้าค่ะ
หัวใจเท่าข้าครับท่านผู้ชม
แพรสยามีคู่มั่นแล้ว
มังสงายถึงกับร้องไห้
ถูกต้อง
โอ้มีคู่มั่นเสียแล้ว
คู่มั่นของอแพรสยา ก็คือโอรสเทพบรรทม อนุชาของเทพทอง
อ้าว เฮ้ยไม่มึงเข้าออกง่ายๆอย่างงี้วะเนี่ยฮะ จะไม่พูดอะไรเลย
เขาเอาวิญญาณมาหรือเปล่า
แม้แต่พระองค์ท่าน ก็เถอะพระเจ้าค่ะ
ทำไมนะเจ้า
พระองค์ก็มีคู่มั่นเยี่ยงเดียวกัน
ฉันก็มีคู่มั่นแล้ว
คู่มั่นของพระองค์ท่านมีพระนามว่า พระธิดาเสียงทิพย์พระเจ้าค่ะ
เสียงทิพย์
ใช่
กูเริ่มรู้อนาคตกูแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอปฏิเสธการเป็นคู่มั่นหมาย พระธิดาเสียงทิพย์ข้าขอมอบให้กับพระน้องท่านตองยากูไม่แต่ง
ไม่แต่งครับ
อ้าว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะพระองค์ท่าน โอ้
อย่าเพิ่งเสียใจ
เพียงรายมอบให้น้อง ในชมการแสดงครับ
อีกเจ็ดวัน โอรสเทพบรรทมจะเสด็จมาที่นี่ พร้อมด้วยพระราชธิดาเสียงทิพย์ ทุกคนเตรียมตัวต้อนรับเข้าใจไหม
ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้ให้ท่านพบ ดารารับเชิญ คู่แข่งกับนพรัตน์ไม้หอมเขาคือนพลีดดอกไม้จันทร์ ย้อนมาถึงเมืองเทพครับท่านผู้ชมครับที่มีความหมายเหลือเกินแห่งรานาไทยครับของเมืองเทพทอง แฝดผู้น้องของเจ้าขวยที่ตกในสงครามลูกแม่นม มาเป็นโอรสอยู่ณที่เมืองเทพทอง หลับใน นี่คือแฝดผู้น้องของเจ้าขวยหล่นในสมัยสงคราม
เป็นหลับ หลับประจำ ฝั่งนี้พะยะค่ะ
เทพบรรทม โอรสสา อยู่ในเมือง โอ้โห งานมา เออ แห่งเมืองนี้
ขอเดชะองค์ราชบุตร ราชบุตรเป็นอย่างนี้ยังไม่หายสักที
โอ้ไส้กูปั่นป่วนเลย
เอวดีอย่างนี้น่าไปตั้งคณะนะพะยะค่ะ
นี่คือคู่หมั้นของ
อยู่ใน ตำหนัก ทอง เอ้ย นานมา เอ้ย ทม อยู่นี่ เอ้ย มานาน เอ้ย โอรส ข้าพเจ้าเอง
ไขลานหน่อยไหมพะยะค่ะ
ราชโอรสเทพมันถม มีเสด็จพี่ เสด็จพี่ของเรา โอ้ยแสบทั้งคืน ท่อแอร์ก็ไม่ยอมซื้อกัน ข้าพเจ้าเก่งเหลือเกินตานิ่มเอาสองเอาสามเรื่องมารวมเป็นเรื่องเดียว
เฮ้ยพระองค์ท่าน
ช่างอัจฉริยะเหลือเกิน
อย่าว่าอาจารย์ผมนะ
เนี่ยพี่สาวถูกต้องแล้วดูลิเกมาให้มันได้รสชาติ มีทั้งลำทั้งร้องมีทั้งง่วงมีทั้ง ข้าวต้มเมื่อไหร่จะมาเลี้ยงเราสักที ทางแม่ครัวสงสัยจะหลับแล้ว แต่ก็ยังดีนะว่าเรามีเสด็จพี่ของเราอีกคนหนึ่งว่า ยังไม่หลับยังไม่หลับ เสด็จพี่ของเรา ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ เทพทอง องค์กษัตริย์เทพ นี่เขาถ่าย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 ออกวีโอเลยเหรอ อ๋อ
วิดีโอ
ขอบขอบคุณมากครับ
ไปรับตังค์ก่อนพะยะค่ะ
ช่วยประคองกูหน่อย มึงประคองเหมือนกูพิการยังไงก็ไม่รู้ มาเองดีฝ่ามั้งวะ ขอบคุณพี่สาวมากครับ ที่มีรางวัลน้ำใจให้ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ ครับ โอ้ย
ยุงตัวไว้ก่อน
โอ้โอ้พี่ครับพี่ โอ้ โอ้ โอ้มีมุกเหมือนกันนะเราอะนะ โอ้ย ทางนี้ก็พอ อู้ทิมเข้าเนื้อเลย
พี่เขาบอกว่ามึงก็ใส่เสื้อมาบริสุทธิ์
พี่ครับ ไม่ใช่บริสุทธิ์นี่หนังจริงครับ หนังจริงโอ้ยตายทิมเข้าเนื้อเลย ขอบคุณครับพี่สาว ครับ แม่แม่แม่ คุณแม่อย่าเพิ่งนอนนะ เห็นแม่ยิ้มได้ผมก็ดีใจแล้ว แต่ยังไงก็อยู่กันด้วยกันก่อนนะแม่นะ โอ้เวรกรรมชีวิตกู กูจะประคองตัวเองไม่รอดต้องมาประคองมึงอีก ประคองนพรัตน์ไปคนหนึ่งแล้วกู ไม่รู้ป่านชนี้ นพรัตน์จะกลับหรือยังยังไม่กลับหรอกเพราะมันมีหลายฉาก แกล้งมันให้อยู่นึกจะเลิกเลย พระเจ้าเองราชรถเทพบรรทมคิดถึงเสด็จพี่เหลือเกิน
น้องโอครับ
ราชโอรส
สักครู่คงต้องมา
ใกล้ๆตีหนึ่งละ
มาแล้วพะยะค่ะ
เทพทองขนตาหลุดละ
พระเอกตีหนึ่ง
เป็นโรคชักกระตุกครับท่านผู้ชมครับเทพทอง
ตีหนึ่งเอิงเอ้ยนี่ตี เอิงเอ้ย ตีหนึ่ง ครั้นมาถึงห้องน้องชายเออเออถึงตีหนึ่ง
อ่าแล้ว
หายแล้วทหารกู
ไอ้เหี้ยล้มจริงนั่นแหละ
มันล้มจริงแล้วมึงแกล้งวะ
ล้มจริงล้มจริง
เฮ้ยเป็นมุกปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ดาบนั้นคือสนองไงดาบ
ล้มจริงเหรอ
เสด็จพี่ มันถึงไหนวะ
ตีหนึ่ง
เสด็จพี่ขึ้นใหม่แล้วขึ้น ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
วันนี้หลักเสียออกดึกไปหน่อย
จะตีอะไรเออเอ้ยก็เล่นไปเถิดนะเออเออเอ้ยเขาหามึงมาแล้วจะตีห้าหรือจะตีหกโมงแล้วมึงก็เล่นไปเถอะเออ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  เล่นไปเถอะ
เสร็จน้อง
โอ้ย
เสร็จ
มึงดูก่อนนะว่ากูหลับหรือไม่หลับนะ
เห็นเสียงเงียบๆพะยะค่ะ
อ๋อ
เสร็จน้อง
เสด็จพี่ พี่ยังไม่หายอีกเหรอ
โลกของเสด็จพี่แล้ว หายยากเย็นเป็นยิ่งนัก
เมื่อไหร่เสด็จพี่จะได้หายสักทีแล้วพะยะค่ะบ้านเมืองเราจะแย่เอานะพะยะค่ะ
เสด็จพี่ก็หา อะไรอะไร
ขาขาหายไปไหน
อยู่นี่ แหมเด็ดน้องเล่นอะไรไม่ถามเลย
อยู่นี่ นะ แล้วมาเลยเดี๋ยวมันก็เงียบเอง เสด็จพี่ ตั้งแต่ก็กระหม่อมเนี่ยอยู่กับเสด็จพี่ ดีนะว่าได้น้อง น้อง เสด็จพี่ต้องล็อกไว้ก่อนแล้วล่ะ
เป็นโรคชักกระตุก
ก้าวหม่อมกลัวหัวเสด็จพี่จะหลุดเหลือเกิน
หัวไม่หลุดหรอกกระดูกคอพี่เคลื่อนแล้วลูกเอ้ย
ก็ยังดีว่าได้น้องเสียงทิพย์คอยกู้หน้ากู้ตาเราได้
ใช่
แล้วป่านชนี้เสียงทิพย์ยังไม่ขึ้นเฝ้าอีกเลยพะยะค่ะ
ก็เดี๋ยวก็คงจะมาแหละ
เสียงทิพย์ขึ้นเฝ้าคุณอัชราครับ
เสด็จ
ว
ยุ่งอะไร
มาแล้ว
ยุ่งอะไรกับน้องกู
เฮ้ยอะไรไปถีบเขาทำไมเด็ดน้อง
ยุ่งอะไรกับน้องกู พระน้องนางกูนะ โอ้ยกูขอโทษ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 ลืมไปว่าไม้อยู่ที่มัน ทำอะไร
ทำไม่ไรหรอก
ทำอะไรไม่คิดอีกแล้ว
เราทำไปแล้วเราทำไปเลย
ก็กระหม่อมทำอะไรไม่ค่อยคิดเลยพักนี้ เจริญสุขแต่น้องนาง เป็นไงมั่ง ตั้งแต่อยู่เมืองของเสด็จพี่
อ๋ออันเอออมอันนี่ไออุกเอืองไออะอีอามอุกอากอากเออะเอ็ดอี
ว่าปิดเมืองขอทานเถิดได้ไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
เสด็จพี่
พี่จะให้เจ้าไปขอแถวลิเบีย
โอ้โหทำไมไปทำไมอ่ะรับรางวัล
ส่วนน้องให้น้องไปแถว ญี่ปุ่น
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณรับรับรับเลยอ่า
มาเลย ขอบคุณครับ
เมื่อไหร่จะเจอเจ้าภาพอย่างนี้สักเจ็ดงาน หนี้สินกูจะได้หมดสักที
มึงเป็นหนี้เท่าไหร่
แล้วแต่กูจะคิด
สองร้อยใช้กูด้วย
โอ้ยทวงจังทวงแล้วเคยได้ไหม
ไม่เคย
อ่าแล้วจะทวงทำเพี้ยอะไร รู้กูไม่ให้ขยันทวง
กูหน้าด้านนี่เนี่ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
นะครับ
ได้เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ครับเร็วเร็ว เออ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้แก่ เมืองของพิการ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ลงไปหาแม่แป๊บหนึ่งแม่ แม่เดินไม่ไหวแม่เจ็บขา
โอ้โหอะ อะไรนะ
นะครับ
โอ้โหที่คุณจะถีบสองตีนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่มีเรื่องนะ
หลับแม่ สวัสดีครับ
พระน้องนาง เป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวนี้ ไม่เห็นขึ้นเฝ้าพี่เลยอ่ะ
อ๋อเหี่ยวอีอ่อมอันนี้ออนอึกไออ่อยไออะเอ็ดอี
มาครับ
อะไรนะ
น
ออนอึกไออะออนอึก
นอนดึกนอนดึก
อ๋อนอนดึกไปหน่อย
เด็ดน้องนอนดึก
เออะ
ทำไมไม่นอนหัวค่ำล่ะจ๊ะ
อ้ออ่อมอันเนี่ยอูอังเออะเอ็ดอี
ติดหนัง
เออะ
ขอบคุณมากครับ
ติดหนัง หนังอะไรอ่ะ
อังอี
หนังผี
ทำไม ทำไมติดเหมือนพี่เลย
ติดแล้วก็ติดหนังเหมือนกันเหรอ
น้องก็ติดหนังอี
อืมหนังผี
หนังผีอะซีดีป่ะเนี่ย
เออะอ๋ออันอูอังอีอามเอื้องเอเออะ
ดูหนังผีสามเรื่อง
เออะ
เรื่องอะไรมั่งจ๊ะ
เอื้องแอกเออะ
เออ
อีอัดอาอัดอี
แล้ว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 เว้ย
แล้ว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 
เรื่องนี้น่าดูเว้ยเร็ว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 
อะไรดูอะไร
อีอ่านแต่อ่านอี
ไม่ใช่หนังผีหนังจีนเรื่องผีกัดจะ
โอ้ย
กัดผี
เออะ
โถ่กูจะพึ่งใครได้มั่งวะเนี่ย แล้วเรื่องที่สองแล้วจ๊ะ
เอื้องอีอ๋องเออะแอบอูอี
จะตกกระใจทำไม
สุดยอด ก็ผมอยากดูเรื่องนี้จังเลยอะ ไม่รู้ว่าพระเอกมันจะหล่อไหม แอบดูอีเนี่ย
อืมไม่ใช่แอบดู ดูผี
อ๋อแอบดูผี
แอบดูผี
อ๋อที่หนังใช่ไหมแล้วเรื่องที่สามละจ๊ะ
เออ
อุ้ยเอื้องอีอาเออาอุดออดเอ้ย
เรื่องที่สามสุดยอด
เออา
เรื่องอะไรจ๊ะ
ออนเอ็นอี
สั่งเสร็จแล้วจะไปดูอี
อะไรจะไปไหน
จะไปดูหนังอ่ะ
นะคนเห็นผี
อ๋อคนเห็นอี
เออา
อืม
คนเห็นผีเหรอหนังมันน่ากลัวมากนะ
เออา อ๋อ
หนูไปดูกลางค่ำกลางคืนแล้วกลางค่ำกลางคืนอะผีมันเคยเห็นผีเปล่า
เอเอ็นอี
ผีมันน่ากลัวมาก
เออา
พอออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีลมพัดเลยนะ
อ๋อ
พอพัดเสร็จพัด น่ารักเหลือเกิน พอลมพัดเสร็จปุ๊บหมามันจะหอนเสด็จพี่เป็นหมาหน่อย
เออา
เป็นหมาเป็นหมา โอ้โห
เอินอีอิดอิงเอ้ย
เหมือนว่าเหมือน
เอินเนี่ยอะ
เหมือนหมาเปียบเลยพี่
กูพี่มึงนะ
รู้แล้วแต่ทำเหมือนไงพอมาพอพอพอหมาหอนปุ๊บผีมันจะออกแล้วตอนเนี้ย
เออะ
พอผีออกปุ๊บมันจะอยู่ตามต้นไม้มันจะ
เอ็นอีอาเอินอีอะ
เนี่ย เนี่ยมาว่าแล้วก็บอกเหมือนอี
ไหนจับหน่อย
เฮ้ย
หน้าเหมือนผี
โอ้โหไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ทีหลังไม่ต้องดูแล้วนะ
เออะ
หัดไปดูหนังโศกๆบ้าง
อะเอ็นอีอะเอินเอไออะเออะ
อะไรนะ
อะเอินเอไออะ
อย่าอย่าเดินอย่าเดินเดินไปไหน
อย่าเดินไปไหนทำไมอ่ะ
เออะเอียวเอกเอินอาอีเอา
เด็กที่ไหนมันซนปลาอีขนาดนี้
อาอีน่ะอาอี
ปลาหินปลาหิน
ปลาหินปลาหิน
เออา
โอ้ยกูอัดเหลือเกินน้องกู
เฮ้ย
เออนี่เสด็จพี่ก็กระหม่อมนี่โตจนเป็นหนุ่มแล้ว
ฮะ
ทำไม ทำไมมันสงสัยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เด็ดเนาะ ว่าอะไรนะ
ก็ ก็หม่อมโตเป็นหนุ่มแล้วคู่ครองก็หม่อมจะไม่เกิดมั่งเลยเหรอพี่คะ
เกิดแล้วลูกเอ้ย
เกิดเป็นตัวหรือเป็นไข่
อาจจะเป็นไข่นิดนึง
ถุย
เป็นคนสิเจ้าน่ะมีคู่มั่นแล้วทั้งสองคนนั่นแหละ
เหรอ แล้วก็กระหม่อมมีคู่มั่นด้วย
มีแล้ว
โอ้ยก็
มั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน
โอ้โหแต่งกันบานนี้เลยเนี่ย
อ่อมอันไออาอีอัว
มีคู่มั่นแล้ว สองคน
ทำไมอ่ะ
อ่อมอันไอออบ
มีผัวดี
อ่อมไออะ
จะได้ดูหนังอีไง
อ่อมอันอูอ่อนเอียว
ไป ก็หม่อมจะไปหาคู่มั่นก็หม่อม
อยากไปหาคู่มั่นใช่ไหม
ไปจ้ะค่ะ
เจ้าสองคนเลยเดี๋ยวจะพาไปหาคู่มั่น
เชิญเสด็จพี่
เออะ
ไปเร็ว แต่งตัวให้เรียบร้อย
ไอเอาเอา
เสด็จเข้าสู่เมืองของ มณีปุระครับท่านผู้ชมครับ
พี่จะพาเจ้าไป เอ ยอย่าอยู่ช้า มุ่งหน้าเดินทางเอยอย่าช้าใหญ่เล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  สวยมอง
บอกเสด็จพี่ให้รีบไป เออเออเอยอย่าช้าใหญ่ น้องเองอยากเห็นคู่มันจัง เออเออเอยรีบพาไป เล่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  สวยมอง
เอาเอาเอินเอิง
โอ้ พูดยังไม่รู้เรื่องจะเสือกจะร้องอีก
ทำไมอ่ะ ก็ให้น้องมันร้องบ้างดิ
เสด็จเข้าสู่เมืองมณีปุระครับท่านผู้ชมด้วยคำมั่นสัญญา
ไม่เอาเชิญ เชิญนางสนม
การแต่งงาน
คอยดูแลพระน้องนางเราด้วย โอ้โห ไอ้นี่หามาตีโดยเฉพาะเลยนะ เชิญเชิญเชิญ เสด็จไม่ได้หรอก มึงทรงพระเหยียบหางกูเนี่ย เอาขาออก เออ
อแพสยานั้นเดินเข้าสู่อุทยานต้องการจะขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์รอว่าสงครามที่เกิดนะแพ้หรือชนะแต่คนที่หมายปองนั้นคือตองสาที่เข้าใกล้ ต้องการจะเด็ดชีวิตของอแพสยาเสียเพราะด้วยความหึงหวง
ทำไมป่านนี้ท่านพ่อยังไม่กลับมาอีกเราเองเนี่ยเป็นห่วงท่านพ่อเหลือเกินหรือว่าท่านพ่อจะไม่มา
หงสุวรรณ
เอ๊ะ เสด็จพ่ออยู่ไหนเนี่ยลองไปหาพ่อดูข้างหน้าดีกว่า
แลซายเห็นพอดีครับท่านผู้ชม ทางตัวของแลซายเขาป้องกันชีวิตของอภัยสยาวะ หลัง